แต่ทีนี้ก็อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหนี้สาธารณะของเราไปถึงไหนแล้วด้วยสตังค์ที่ใช้ไปถึงไหนแล้วด้วย
แต่คราวนี้ โอเค คือรัฐบาลกู้ไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คือยอดคงค้างของหนี้สาธารณะ
ค่ะ
หารด้วย GDP ถ้า GDP ไม่ขยับไม่เพิ่ม อัตราส่วนก็จะเพิ่มขึ้นขณะนี้เนี่ย เมื่อการขณะนี้เนี่ยหนี้สาธารณะ อยู่ที่ร้อยละ 50.46
ต่อ GDP นะคะ
ต่อ GDP เทียบกับ GDP
ค่ะ
พอปี 64เนี่ยพอกู้ไปเรื่อยๆกู้ไปเยอะๆเนี่ยเข้าใจว่าปี 64 สิ้นปีงบประมาณหรือสิ้นปี 64 เนี่ยน่าจะอยู่ในร้อยละ 56 แล้ว
ซึ่งมันก็ยังไม่เกิน60 เพดานอยู่ที่ 60
ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้ at the end แล้วต้องเกิน
อืม
ถ้าจะเกินก็ต้องมาขอมติคณะกรรมการนโยบาย วินัยการเงินการคลังของรัฐขอขยายเพดานก็ไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
ถ้าเขาจะขอขยายเพดานเป็น 80 หรือ 75 แล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้รู้ว่ามันเป็นเหตุเป็นอย่างนั้น
ใช่ซึ่งคุณแพทริเซียเนี่ยก็บอกว่าหนี้สาธารณะเป็นหนี้ตัวเดียวที่ใช้บริหารเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเพราะว่างบประมาณประจำเนี่ยเอาไม่อยู่นั่นเองค่ะ
ใช่คราวนี้ต้องดูนิดนึง
แผนของปี64
ปี 64 เนี่ยมันจะมีการกู้ทั้งกู้ใหม่ใช้เก่ากู้ใหม่ใช้ใหม่อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
2.3 ล้านล้านบาท
อืม
ออกพันธบัตรรัฐบาลร้อยละ36 850,000 ล้านออกตั๋วเงินคลังร้อยละ22
ค่ะ
520,000 ล้าน
ค่ะ
กู้เงินผ่านสถาบันการเงินที่เป็น PN หรือ Term Loan ร้อยละ35 82,200 ล้าน
800,000 ค่ะ 822,000 ล้านบาท
822,000 ล้าน 2,000 ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็พันธบัตรนี่ออกน้อยนะ
5% เอง
แค่ 5% วงเงิน
100,000 ล้านบาท
110,000 ล้านบาทตอนนี้ออกมา
ค่ะ
60,000 ใช่ไหมก็จะเหลืออีก
ค่ะ
50,000 กว่าล้านเท่านั้นเอง
อืม
สุดท้ายก็มีการก่อนหน้านี้มีการกู้เงินจากธนาคาร ADB
ค่ะ
เป็นเงินรู้สึกจะพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ คือถ้ากู้
1,500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประมาณ
ค่ะ
40,000 กว่าล้านบาท
แต่ว่าเป็นการกู้เงินจากธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB เนี่ยนะคะก็คือ 2% หรือประมาณ 46,500 ล้านบาท
โปรไฟล์เป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะสรุปก็คือว่า เราก็เห็นแนวแล้วว่า ถ้าเกิดรัฐบาลจะกู้เงินเนี่ยเขาจะกู้จากไหนมีคนมาถามรัฐบาลเอาเงินมาจากไหนถ้าเกิดรัฐบาลมีเงินไม่พอก็ไปกู้
ค่ะ
การกู้เนี่ยหลักๆเนี่ยออกพันธบัตรขาย ออกตั๋วเงินคลังขาย
อืม ค่ะ
ออกพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษขาย
ค่ะ
นะก็ขายสถาบันการเงินขายผู้ลงทุนอันนี้มันเป็นสภาพคล่องที่มีอยู่ในระบบ
ค่ะ
นะก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นแต่ว่าก็ต้อง
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ตื่นเต้น
เข้าใจนะ
เออ
ว่าที่แจกแจกแถมแถมมันอยู่ขณะนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เงินกู้ทั้งนั้น
<laughs>